ครับวันนี้ก่อนจะไปส่งตัว daikin V15 นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเช็คสภาพก่อนส่งนะครับผม เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม pistonpump นะครับที่อยู่ในพวกเครื่องฉีดเครื่องเป่าเครื่อง CNC นะครับ เครื่องญี่ปุ่นเนี่ยก็ จะมีใช้เจ้าตัวนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับผม ก็จะมีโฟมนะครับผม คู่มือนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยดีกว่าครับ ก็ถ้าใครที่ใช้เครื่องฉีดเครื่องเป่านะครับของแบรนด์ทางญี่ปุ่นนะครับเช่นพวกโตชิบ้านะครับ หรือว่าถ้าเป็นเครื่องเป่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเจอ ตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม